ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้มาทำรีวิวนะครับ รีวิวทดสอบความเร็วนะครับ ของกล่อง 3BB นะครับ บอร์ดแบนนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง VDSL นะครับ ที่ไปเปลี่ยนจากกล่องเดิมนะครับ ซึ่งกล่องเดิมเป็นกล่องธรรมดานะครับ ตัวนี้ผม ติดมัดจำค่าเครื่องนะครับ 1,500 บาทนะครับ ทางศูนย์บอกว่าถ้าเกิดว่า เป็นสัญญาที่ว่าเป็นสัญญาเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเราจะหยุด การใช้งานหรือว่า จะเอากล่องคืนก็ไปแจ้งล่วงหน้าที่ศูนย์นะครับ แล้วศูนย์ก็จะนัดไปเอาตังค่ามัดจำคืนนะครับ คือการ รับประกันศูนย์บอกว่า ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับไอตัว 3BB VDSL นะครับ ครับตัวนี้ หลังจากที่ผมก็ ไปลองเอากล่องมาติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นยี่ห้อ huawei นะครับ ครับถ้าอ่านผิดอ่านถูกไม่ว่ากันนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ ครับตัวนี้มีปุ่มนี้ครับ ตัวนี้เป็น ไฟ power นะครับ ตัวนี้ครับไฟ power นะครับ อันนี้ ไฟ DSL นะครับ ไฟ DSL นะครับสองตัวนี้ ต้องนิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวที่2ไม่มานะครับ แสดงว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากต้นสายหรือว่าจากเสาหรือว่าต้นทางไม่มานะครับ ตัวนี้แสดงว่าตอนนี้มานะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวอินเทอร์เน็ตตัวนี้ กระพริบนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ ตัวนี้ กระพริบได้นะครับ ไอตัว wireless ตัวนี้ WLAN ตัวนี้กระพริบได้ไม่เป็นไรครับ ครับ ส่วนตัวนี้ครับ ผมเชื่อมต่อที่ช่องแลน2นะครับ ครับไอตัวนี้ ก็ใช้งานมาสักพักหนึ่งครับ ไอตัวนี้นะครับ สำหรับตัว 3BB บอร์ดแบนครับกล่อง VDSL นะครับ ตัวนี้เดือนละ590นะครับ ตัวนี้นะครับ เดือนละ590นะครับ 20/4 MB นะครับ ตัวนี้นะครับ 20/4 MB นะครับ ราคาต่อเดือน590นะครับ อันนี้เป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้าจ่ายเรียบร้อยก็ประมาณ600 600 กว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ เพราะว่า ผมใช้กล่องเก่านี่มัน รู้สึกว่าช้านะครับ เพราะว่ากล่องเก่าเนี่ย มันปล่อยมาไม่เต็มนะครับ ถือว่าตอนนี้เขาปล่อยมา20 เมกหรือว่า20 นิดๆเนี่ย ไอตัวกล่องตัวเก่าเนี่ย ที่มันไม่ใช่กล่องตัว VDSL ตัวใหม่นะครับ มันจะ รับได้ไม่ถึงนะครับได้ประมาณสัก15 14ครับเวลาเรา speed test ดูนะครับมันจะขึ้นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ หลังจากติดตั้งมาแล้วนะครับ แต่ทางศูนย์บอกว่า มันจะขึ้นมาเต็มครับสมมติว่าปล่อยมา20หรือว่า20กว่าก็รับเต็มๆนะครับ ครับ มันก็เหมือนกับมือถือครับที่ว่าเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นใหม่ครับ กับกล่องเก่าคือ มันความทันสมัยไม่เท่าตัวใหม่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจาก ติดตั้งกล่องตัวใหม่ VDSL ไปแล้วนะครับความเร็ว จะขึ้นมาขนาดไหนนะครับเพราะปกติของผมนี่ใช้กล่องเก่านี่ วันนั้นเช็คดูนี่จะอยู่ที่ประมาณสัก 13-14 เมกนะครับ ครับ สูงสุดก็ไม่ถึง 15 นะครับวันนั้นนะครับ ก็เลยเปลี่ยนซะเลยครับเดี๋ยวมาดูเช็คกันนะครับ มาใช้โปรแกรม 3BB นะครับ Speed Test นะครับว่ามัน เร็วยังไงครับสำหรับเดือนละ590ครับ มันจะได้ความเร็ว 20/4 MB จริงไหมครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ถ่ายหน้าจอเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมนะครับตัวนี้ ใช้มือถือถ่ายนะครับตัวนี้ ตะกี้เช็คไปครั้งแล้วนะครับนี้ผมลอง เช็คใหม่นะครับ Restart Test นะครับตัวนี้ ดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ใช้มาสักพักนะครับ เน็ต ไม่มีหลุดนะครับ ความเร็วดีครับ Wi-Fi แรงครับถือว่าเสถียรนะครับตอนนี้ความเร็ว download speed อยู่ที่ 23 นะครับ.02 MB นะครับ เยอะกว่าที่เขาตั้งไว้นิดนึงครับก็เป็นที่พึงพอใจนะครับสำหรับเดือนละ590นะครับ อันนี้เป็นการเช็ครอบแรกนะครับ 23.02 ครับ MB นะครับนี่ครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับความเร็ว download speed 23.02 MB นะครับ upload speed 4.46 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะครับ ถือว่า เขาให้มาแรงจริงครับเผื่อมาจริงๆเลยนะครับตัวนี้ ที่แรกกะจะไม่ถึง20นะครับเขาบอกว่า 20/4 เมกนี่ผมกะว่าจะเหลือประมาณสัก18ไม่ใช่นะครับหลังจาก ใช้กล่อง VDSL ตัวใหม่ครับมันปล่อยมาเต็มๆนะครับตัวนี้ เกินที่เขาให้ไว้มาประมาณสัก 3.02 ครับสำหรับความเร็วดาวน์โหลดนะครับ ความเร็ว upload speed 4.46 นะครับเดี๋ยวผมมา test ให้ดูอีกทีครับ อีกรอบนึงนะครับ Test ดูเลยนะครับ ตัวนี้ test ดูเลย นี่ 3BB ครับตัวนี้ VDSL นะครับ ได้กล่องมาใหม่ๆ ก็ลองให้ดูนะครับ ว่าหลังจากใช้งานมาแล้ว มันจะเร็ว จริงไหมครับ ใช้โปรแกรมของบริษัทเขาเลยนะครับ ตัวนี้ ครับโปรแกรม ของ 3BB เลยนะครับ ตัวนี้ Speed Test นะครับ อันนี้รอบ2นะครับ รอบ2ครับ ก็ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ ถึงจะคาดเคลื่อนไปนิดนึงก็ไม่มีปัญหานะครับ 23.01 MB นะครับสำหรับการเช็ครอบ2ครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ความเร็ว upload speed นะครับ 4.44 นะครับ นี่ครับ ความเร็ว download speed นะครับ 23.01 ครับ MB นะครับ ความเร็ว upload speed นะครับ 4.44 ครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับ เกินกว่ามาตรฐานที่ให้ไว้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 ครับ เขาบอกว่า นี่ครับ ที่กระพริบกระพริบด้านบนนะครับ เขาบอกว่า นี่ครับ 20/4 MB ราคา 590 นะครับ แต่ตัวนี้เช็ค 2 รอบนะครับ 23 ครับ ความเร็ว download speed 23 ครับ .01 ครับ เกินมาครับ ก็ถือว่าพึงพอใจนะครับ สำหรับกล่องตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง VDSL นะครับ ตัวนี้ ครับ ไอ ความเร็วในการ เวลาเราลงคลิปต่างๆนะครับ ตัวนี้กล่องตัวนี้ไม่มีเสานะครับ ตัวนี้ผมให้ดูกล่องครับ มาให้ดูกล่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ กล่องตัวนี้ไม่มีเสา Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ รูปลักษณ์นะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ ฐานของตัว VDSL ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ ครับด้านหน้าของแท้นะครับ ปั๊ม 3BB ครับ ความเร็วครับนิ่งครับเสถียรนะครับ แล้วเรามาดูตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับ ช่างมาติดตั้งครับเขาให้สังเกตนะครับ ถ้าเวลาอินเทอร์เน็ตมีปัญหาถ้าเราสังเกตไม่เป็นครับ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ช่างครับ ก็เลยถามช่างดูว่า ถ้าเกิดว่า อินเทอร์เน็ตเราหลุดอย่างเงี้ย ให้สังเกตตัวไหนนะครับ เขาบอกว่าให้สังเกต ไฟ power นี่แน่นอนอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องติดค้างครับ ถ้า power ดับมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีครับ ตัวนี้นะครับ เราต้อง ให้ไฟ power ติดอยู่เสมอนะครับ ส่วน DSL ไอตัวนี้เป็นสัญญาณหรือว่า ไอตัวอินเทอร์เน็ตที่ส่งมาจากศูนย์เขาเลยครับ ที่เขาเช็คได้ครับทั้งต้นทางแล้วมาถึงที่เรานะครับ ว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าตัวนี้ดับหรือกระพริบมันไม่ดีครับ ตัวนี้ต้องค้างนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวไฟที่2ครับ ตัวนี้ DSL นะครับ ตัวนี้ต้องค้างครับ ส่วนอันที่3นะครับ เป็นไฟอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้กระพริบได้ครับไม่เป็นไรครับ เวลาเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีการกระพริบครับเป็นธรรมดานะครับจำไว้นะครับ ตัวนี้มีการกระพริบนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ WLAN นะครับ หรือ Wireless นะครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้กระพริบได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้กระพริบได้ถือว่าเป็นปกตินะครับ ส่วนตัว WPS ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มีอยู่นะครับ4 พอร์ตนะครับ ตัวนี้4 พอร์ต LAN 4 พอร์ตนะครับ1 LAN 1 LAN 2 LAN 3 LAN 4นะครับ เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ เสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ช่องที่1ก็ได้ครับ ช่องที่2ก็ได้ที่3ก็ได้ที่4ก็ได้เหมือนกันนะครับครับตัวนี้มีช่องเสียบ USB นะครับ ครับ ตัวนี้ต้องศึกษาดูอีกทีครับเดี๋ยวมาทำรีวิวใหม่ครับว่าใช้งานยังไงครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเข้าใจครับ อาจจะเป็นเอาไว้ลงโปรแกรมหรือเปล่าไม่ทราบครับครับ ตัวนี้เดี๋ยวมารายงานอีกทีครับ เดี๋ยวมาทำรีวิวอีกทีว่ามันใช้งานยังไงครับ ในโอกาสหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ USB นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้คือว่าตัวนี้เป็นรุ่นไม่มีเสานะครับ นี่ครับ จะถามว่าแรงไหม บ้านผมกับประตูหน้าบ้านนี่ห่างกันประมาณ ก็ประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรนะครับ สัญญาณก็ถือว่าดีนะครับ ครับ สัญญาณก็ถือว่าดีนะครับ ครับ Wi-Fi ถือว่าแรงครับ ครับ อัปโหลดคลิปนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับตัวนี้ ไม่ช้าครับเสถียรครับตัวนี้ถือว่าเสถียรครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับให้ดูด้านหลังมันมีอะไรมั่งครับด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับช่องแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ สายดำๆนะครับ ซ้ายสุดนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ สายดำๆซ้ายสุดตัวนี้เป็น ไอ้ตัวนี้นะครับ ซ้ายสุดตัวนี้เป็น ไฟเข้านะครับ ตัวนี้ ไฟเข้านะครับ จากอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เป็น สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ จากเสามานะครับ DSL นะครับ ตัวนี้ จากเสามานะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับเป็นแลนนะครับ แลน1แลน2แลน3แลน4นะครับ ตัวนี้ผมเอาเข้าคอมพิวเตอร์ครับ อีกตัวหนึ่งผมเอาเข้า เครื่องเสียงครับ เข้าเครื่องเสียงครับตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงรุ่นใหม่ที่ใช้อินเทอร์เน็ตครับ ผมก็เอาเข้าช่องนี้นะครับ แต่ตัวนี้เอาเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีรหัสครับ มีรหัส มีรหัส WLAN key นะครับ ของเขาเองครับ ตัวนี้ครับ ยี่ห้อ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่มีเสาครับแต่ถามว่าใช้ดีไหมดีครับ ด้านข้างมีปุ่มนะครับนี่ครับด้านข้างมีปุ่มนะครับ นี่ครับ ข้างมีปุ่มนะครับ ปุ่มด้านบนสุดเป็น WPS ครับ ปุ่มที่2เป็น WLAN นะครับตัวนี้เป็นตัดสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้ ถ้าเรากดนี่ เล่นคอมได้ครับแต่ Wi-Fi เล่นไม่ได้นะครับปุ่มที่2ครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับตัวนี้ ปิดเปิดเครื่องนะครับ นะครับมาดูด้านหน้าครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้รุ่น ถ้าเป็นรุ่นเก่านี้ รุ่นแรกนะครับทางศูนย์บอกว่าจะเล็กกว่านี้ครับประมาณฝ่ามือนะครับ ประมาณกรอบนี้ครับนี่ครับด้านในนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นที่2ครับครับตามที่ศูนย์รายงานมานะครับตอนที่ไปเอานะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับใหญ่กว่าเดิมครับใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดครับ ถามว่ามันมีเสียไหม อันนี้ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเวลาผมไปจ่ายตังค่าอินเทอร์เน็ต ก็ยัง ไม่เห็นใครเอาไปเปลี่ยนนะครับ อาจจะมีบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางศูนย์เขารับประกันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ หลังจากที่ใช้มาระยะหนึ่ง ที่แรกผมจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะเครือข่ายใยแก้วนะครับ ของบริษัทอื่นครับ แต่ว่า เผอิญมันติดสัญญากับกล่อง 3BB กล่องตัวแรกครับ ก็เลย ยังไม่ลองครับที่ว่าเครือข่ายใยแก้วของ True หรือว่าของ AIS หรือว่ายี่ห้ออื่นครับอยากลองครับ เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าครับถ้ามันมีปัญหาจริงๆกับตัว 3BB เช่น Wi-Fi หลุดเน็ตไม่ดีไม่เสถียร ถ้าว่ามันไม่ติดสัญญาผมจะลองใช้ยี่ห้ออื่นดูนะครับ แล้วมาทำรีวิวให้ดูครับแต่ว่าตอนนี้มันติดสัญญาอยู่ครับเหลือประมาณสัก 2-3 เดือนหรืออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยช่วงนั้นก็เลย มีความคิดว่า อ่ะไหนๆก็ลองตัว VDSL ของ 3BB สักพักก็แล้วกันถ้าเกิดมีปัญหาค่อยเปลี่ยนครับ ตัวนี้ก็มาใช้ได้ประมาณสักช่วงครับก็ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีหลุดครับแรงครับเสถียรครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ดูอีกรอบนะครับเป็นรอบที่3นะครับ นี่ครับ นี่ครับ speed test ให้ดูอีกรอบครับ ก่อนจะจบรีวิวนี้นะครับนี่ครับ 3BB นะครับ speed test นะครับ สำหรับ 20 ครับตัวนี้ เขาเรียกว่าเดือนละ590 บาท 20/4 นะครับ MB นะครับ ว่ามันมายังไงครับ เช็คอีกรอบครับก่อนจบคลิปนี้นะครับ นี่ครับรอบนี้มา 22 ครับ 22.96 นะครับความเร็วดาวน์โหลดนะครับ ปิดท้ายด้วย ครับ test speed รอบสุดท้ายครับก่อนจบรีวิวนะครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ จะลองใช้ดูนะครับ ความเร็วเร็วจริงครับ นิ่งจริงครับ เสถียรจริงครับ Wi-Fi แรงจริงครับ พอลองมาแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ download speed 22.96 นะครับ upload speed 4.44 MB นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับวันนี้ผมจะมาจบรีวิว การทดสอบความเร็วนะครับ ด้วยการใช้โปรแกรม Speed Test ของ 3BB นะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตของ ตัวกล่อง VDSL นะครับ ที่ว่ารายเดือน 590 ครับ ส่วนคลิปหน้าครับ ก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ มาแนะนำก็ ติดตามได้ตลอดทางช่องนี้เลยครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับการเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ของ VDSL รุ่น 590 บาท 20/4 MB นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ